ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมเองกิงกับเนี่ยไอ SAM พร้อมกับอีกิงกะนะวันนี้ก็ เราก็จะมารีวิวตัวละครใหม่ใน kaiju universe กันนะฮะ นั่นก็คือ chernoalpha ฟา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  ซึ่ง ภาพมันก็เยอะดีนะ แต่มันก็ไม่ มันก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นอะ ซึ่งวิธีการได้รับ เดี๋ยวผม จะให้ดูนะ อย่างแรกฮะ คุณต้องมีสองหมื่นห้าพัน G cell ฮะ ซึ่งผมไม่ต้องกลัวเลยนะ เพราะว่าผมมีเงินไปแสนหนึ่ง แล้วก็ อันต่อมาฮะ เออ คุณต้องทำ damage ได้ครบหนึ่งแสนนะ ก็คือไปไปต่อยตัวอะไรก็ได้นะฮะ ก็คือไปสู้กับตัวอะไรก็ได้นะ ให้ให้ damage มันครบตัวใช้ตัวไหนก็ได้ฮะ ต่อย แล้วก็ ต่อมาเล่น Ready Player One ให้ครบ สามชั่วโมงนะ เพราะว่า ไม่รู้ Ready Player One มันมันมันเกี่ยวกันตรงไหนวะ ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็โอ้โหดีอยู่เด้อ โมเดลดีมาก หรือเขาที่เราที่เขาเรียกกันนะฮะว่า อาร์ พี โอ ไอ้ Ready Player One นั่นแหละ แล้วก็ อันต่อมาน่าจะเป็น เอ่อ ตามหาชิ้นส่วน chernoalpha ให้ครบนะฮะ ก็มันจะมีอยู่เกาะ ก็มีเกาะหลายเกาะเลยนะ ที่มันสุ่มเกิด ซึ่งมันก็สุ่มเกิดหลาย หลายเกาะเลย ก็ไม่รู้เกิดเกาะไหนบ้าง ซึ่งมันก็จะเป็นชิ้นส่วนที่มันแบบ ผมเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นชิ้นส่วนเท้าฮะ ไม่ก็ชิ้นส่วนคน ก็ไหนก็ได้ ก็ตอนนี้ก็โมเดลค่อนข้างสวยเลยนะฮะ อ่าแล้วอันนี้คือเก็บรายละเอียดมากๆเลยนะ ก็คุณเคยเห็นในหนังไหมที่ ที่เขาจะพับ เขาจะเอาไอ้ไอ้กลมๆตรงนี้ออกมา แล้วก็เอานิ้วโป้งพับเข้าไป ซึ่งมันก็ มึงไม่มีนิ้วโป้งอ่ะ แล้วมันก็เอานิ้วสอดเข้าไปฮะ ซึ่งโมเดลก็ค่อนข้างจะละเอียดเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาเอา reference มาจากไหนฮะ แอนิเมชันในการเดินนะฮะก็ประมาณนี้เลย เดินเดินค่อนข้างช้านะฮะ นี่ วิ่งก็ช้าเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ช้าอะไรมาก แต่ถ้าวิ่งอยู่ในน้ำมันก็จะวิ่งเร็วมาก นี่ฮะโคตรวิ่งเลย โคตรวิ่งเร็วเลยเห็นไหมเนี่ย วิ่งเร็วมากๆเลยนะฮะก่อนนี้อาจจะ สู้ สู้แบบในสายน้ำ สู้แบบสายน้ำนะในสายน้ำต่อ เรอาจจะได้เปรียบนะแต่ที่ แต่ถ้าน่าผิดหวังนะคะที่น่าผิดหวังมากเลยนะฮะก็คือ ตัวนี้ว่ายน้ำไม่ได้ฮะคือถ้าศัตรูมันว่ายน้ำได้ก็ นั่นแหละ แอนิเมชันในการวิ่งก็ออกช้าอยู่นะมีท่าวีด้วยฮะเดี๋ยวผมค่อยรีวิวแล้วกันนะ Energy อันนี้ก็คือแบบ ให้แบบไปต่อยพวกอะไรก็ได้ให้มันให้มัน Energy ครบนะฮะ อันแรก ถ้าถ้าแรกฮะเป็นการ ต่อย มีเสียงไหมฮะ ต่อยสองท่า ต่อยซ้ายต่อยขวานะฮะ ก็จะสุ่มเอานะฮะ ต่อมาพุ่งเข้าไปต่อยตบ เหมือนเป็นการตบต่อยแล้วก็ตบนะ ต่อมา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมึงทำให้อะไรเมื่อกี้ โอ้เหมือนได้เสียงนะ เฮียกูได้ยินชัดเจนเลย มายิงมิสไซล์ตุบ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 อืม ในหนังมึงยิงมึงยิง รัวมากเลย ฮะมึงร้องเลย ก็ โห ไอ้เหี้ยอยากสวยอ่ะ นี่ อันนี้คือท่าของน้องอ่ะ ก็เท่นะ ก็เท่ดีออกนะเพราะว่า มีดีแล้วตอนกลางคืนมีไฟด้วย เท่เลยอ่ะเท่แบบเท่จัดจ้านมากเลย อ่า ทรมา มา ก็เป็นการ ร้องเฉย ไอ้ดาวตรงนี้ก็ไม่รู้สิฮะผมไม่รู้เลย อ่ะแล้วถ้า V ก็คือ นะมันจะยื่นมือ ก็อันนี้ energy มันจะลดขึ้นเรื่อยๆนะให้เรา ถ้าแรกเป็นการต่อยแต่มันมียื่นมือออกมานะ ต่อยเดิมนะแต่แค่มันยื่นมือแค่นั้นฮะ คุณดูท่านี้ฮะ โอ้โหอย่างเท่เลยฮะ คุณสังเกตไหมฮะท่าห้ากับ ท่าห้าเวอร์ชัน V เนี่ยมันเหมือนกัน ท่านั้นก็คือ การบล็อกนะซึ่งบล็อกได้ทุกอย่างจริงๆเลยนะ สมมุติถ้าศัตรูพุ่งมาหาใช่ไหมคุณก็บล็อกแม่งเลยอะ <laughs> ก็เกมนี้ก็ โมเดลสวยมากเลย แต่ข้อเสียมันไม่ มันมาดูสะอาดไปนิดนึงอะ มันดูสะอาดไปอะ <laughs> เดี๋ยวดูโมเดลข้างในดิ โอ้โห โอ้โห กวงเลย กวงแบบกวงเลยอะ ข้างหลัง โอ้โหโคตรเท่อะ โอ้โห ถ้าใครอยากได้ฮะอดทนหน่อยฮะ กว่าจะได้มาอันนี้สามวันเลยนะสามวันกว่าจะได้อะคิดดูดิ แล้วตอนต่างอีกก็วันจันทร์เลยนะ ว้าว ตัวนี้มันก็นั่นแหละมันก็ ถือว่าคุ้มไหมก็คุ้มแหละแต่ ถ้าคุณจะ พี วี พี นะฮะแนะนำนะฮะให้อัพวิ่ง เพราะว่าถ้า ถ้าศัตรูต่อยเลย ต่อยแบบแรงๆเลยนะให้ ให้แบบอัพ อัพไอ้นั่นแบบ อัพ speed ไว้เลยนะเพราะว่าดูดิดูดูนี่ วิ่งช้าขนาดนี้มันแม่งตามทันกันหมดแล้ว จูเนียร์ยังตามทัน เผลอๆไปเอเวอเรเต้ตามทันด้วยเนี่ย <laughs> ก็นี่นี่แอนิเมชันนี้คือน่าจะ เอา แก๊สใส่เข้าไปนะให้คนมัน หายใจได้ เดี๋ยวดูห้องคนขับดิ ว่างเปล่า <laughs> เฮ้ยมึงไปหุ่นโดนมาเนี่ย มึงไปหุ่นโดนในภาคสองมาเนี่ย มึงไปหุ่นโดนในภาคสองมาเนี่ยไม่มีคนขับนะ ผมไปวัดมาแล้วนะฮะไอตัวนี้สูง เกือบหนึ่งร้อยเมตรเลยนะฮะก็ไม่ได้สูงอะไรมากฮะ ก็สูงอยู่แหละแต่มันก็ไม่ได้สูงอะ ก็จุดที่ผมเจอบ่อยที่สุดนะฮะก็คือเกาะกะโหลกแนะนำเลยตรงนั้น ให้ไปหาจุดสูงๆหรือไม่ก็จุดไอ้ตรงหน้าเกาะที่มันมีที่มันมีน้ำตก ฮะ มึงเด้าเหรอ มึงเด้าตัวเองเหรอ เอ้ยสวยเกิน ก็คลิปนี้อาจจะมีเท่านี้แหละ ซึ่งไม่รู้ฮะ โอ้โหเกิน อันนี้ไม่ไม่ได้พูด พูดเล่นนะสวยจริง แล้วมึงมีแง่งทำไมเนี่ยเนี่ยเนี่ยแง่งตรงนี้มึงเพิ่มมาไหม อีเดลมาเกลเกลโตโลส ดูก่อน ทำไมมันต้องสร้างแง่งอย่างนี้ด้วย มันดูเท่เหรอ อ๋อเหมือนเป็นการทุบแล้วก็ต่อยนะ โอ้ เดี๋ยว มึงตบเลยมึงตบเลย เดี๋ยวเมื่อกี้ตอนผมจับได้นะว่า มันมัน ฮะ เดี๋ยวนะ เออมันมีนิ้วโป้งอะแต่มันไม่พับเข้าไป เฮ้ย มันไม่พับเข้าไปเหมือนไม่ได้หนังเลยวะไม่เขาพับเข้าไปเหรอ ก็คลิปนี้อาจจะมีเพียงเท่านี้ฮะ ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ